โอเค ดังนั้นเรามาดู Example5 นะคะ ในหน้า 26 นะ ในเรื่องของการหาอนุพันธ์ก็คือการ diff นะคะ diff รัวๆเลยนะเรียน diff เป็นอะไรที่สนุกมากนะคะ ข้อแรกถ้าเกิดว่า y เท่ากับลบ3นักเรียน ลบ3เป็นค่าคงที่ดังนั้น diff ค่าคงที่ได้0นะคะ ก็คือ diff ลบ3เท่ากับ0เท่ากับ0เลย ต่อมาข้อที่2 ถ้าเกิดว่าเป็น y เท่ากับ x กำลัง3บวก x ส่วนด้วย3ให้เรา diff มัน เป็นไงคะ dy by dx ของเรานะคะ เท่ากับ เวลาที่เรา diff เราเอา3ลงมานะคะ x กำลัง3ก็เหลือกำลัง2นะ แล้วก็บวกกับไอ้ส่วน3ตัวเนี้ย จริงๆแล้วมันก็คือ x กำลัง3บวกกับ1ส่วน 3x ใช่ไหมคะ ไม่ต้องตกใจเนาะ ก็อันเนี้ยก็มันคือ x กำลัง1ใช่ไหมคะ ก็คือกลายเป็น1ส่วน3แล้วก็กลายเป็น x กำลัง0ก็คือ1ก็คือเหลือแค่นี้ โอเคไหม แล้วก็ข้อที่3เป็นอะไรเอ่ย x คูณกับ x บวก1คูณอยู่กับ x บวก2ใช่ไหมคะ ถ้าเป็นอย่างนี้ทำอย่างไร ถ้าเป็นอย่างนี้นะคะ เราเอา x เนี่ยคูณเข้าไปก่อนก็ได้นะ ถ้าเกิดว่าจะดิฟผลคูณมันอาจจะรู้สึกว่ามันยาวไปเลย แต่ว่าเราคูณฟังก์ชันตัวนี้ก่อนก็ได้ ก็คือเราเอา x คูณเข้าไปกลายเป็น x กำลัง2บวก x นะคะ พี่เอาก้อนนี้คูณด้วยกัน แล้วก็คูณกับตัวนี้ก่อน แล้วก็คูณอีกทีหนึ่งก็ได้นะคะ เราจะได้ดิฟง่ายๆ เพราะว่าเรารู้ว่าดิฟแจกผลบวกผลลบได้นะ แล้วก็คูณเข้าไปอย่างเงี้ยค่ะ คูณตามปกติเลยนะ ชึบชึบก็กลายเป็น x กำลัง3นะ บวกกับ 2x กำลัง2บวกกับ x กำลัง2แล้วก็บวก 2x ใช่ไหมคะ ก็คือ x กำลัง3บวก 3x กำลัง2บวก 2x แล้วเราก็มาดิฟตัวนี้ พอเราดิฟเนี่ย ก็ได้ออกมาเป็นเท่าไหร่ ทีเนี้ย อย่างที่บอกว่าดิฟแจกผลคูณได้เนาะ ก็ดิฟทีละตัว ดิฟ x กำลัง3ก็ได้ 3x กำลัง2ใช่ไหมคะ แล้วก็บวกกับ เห็นไหมว่าดิฟแจกบวกได้นะคะ ก็บวกกับ 3x กำลัง2ก็ดิฟได้เท่าไหร่ ตบ2ลงมานะคะ ตบ2ลงมา x ก็เหลือกำลัง1นะ แล้วก็บวกกับดิฟ 2x ก็ได้2 เห็นไหมนี่คือความสวยงามของการที่ดิฟเนี่ยแจกบวกลบได้นะคะ โอเค ก็กลายเป็น 3x กำลัง2บวก 6x บวก2นั่นเอง ข้อที่4นะคะ ถ้าเกิดว่า y ของเราเท่ากับ x กำลัง3ลบ 3x บวก7เนาะ เราก็ดิฟได้เลยถูกไหมตัวนี้ ก็เป็น dy by dx ก็คือลักษณะว่าเราดิฟตัวเนี้ย มันเป็นอยู่ในรูปตัวเนี้ยแล้ว เราก็ดิฟมันเลยนะคะ ดิฟ x กำลัง3ก็ได้ 3x กำลัง2นะคะ ดิฟลบ 3x ก็ได้ลบ3นะ บวก7ก็ค่าคงที่ดิฟได้0อยู่แล้ว โอเคไหม ต่อมามาดูตรงนี้ ตรงนี้ก็อาจจะต้องมีการคูณกระจายไปก่อน ถูกไหมคะ อย่างข้อนี้เราก็ทำการคูณกระจายสักนิดหนึ่ง ตัวนี้คูณไปนะคะ ชึบชึบ อ่ะ ก็เป็น 4x กำลัง 3 บวกกับ 12x ลบกับเท่าไหร่ x กำลัง 4 นะคะ ลบกับ 3x กำลัง 2 ถูกต้องไหม โอเค ทีนี้เราก็ diff เลยละกันนะคะ dy by dx นะคะ ก็เป็น 4 3 12 x กำลัง 2 ทันไหม ตบ 3 ลงมาคูณกับ 4 กลายเป็น 12 นะคะ 12 แล้วก็กำลังลดลง 1 เหลือกำลัง 2 นะ แล้วก็ บวก 12 นะคะ diff 12x ก็ได้ 12 ใช่ไหม แล้วก็ตัวนี้ก็ตบ 4 ลงมา ลบ 4x กำลัง 3 นะคะ ตัวนี้ก็ลบ 3 3 มาคูณกับ 2 ก็กลายเป็น 6x โอเคไหมคะ ถ้าเกิดว่าเราจะเรียงเนาะ ก็เรียงเอาลบ 4x กำลัง 3 ขึ้นก่อนก็ได้ ปกติเขาก็นิยมเอากำลังมากขึ้นก่อนใช่ไหมคะ ก็เป็นลบ 4x กำลัง 3 บวก 12x กำลัง 2 ลบ 6x บวก 12 ค่ะ ข้อ 6 นะคะ y เราเท่ากับตัวนี้ เราต้องการจะหา dy by dx ใช่ไหมเราก็ diff ได้เลยเนาะตัวนี้นะคะ เนื่องจากว่า diff เราแจกบวกลบได้อยู่แล้ว ก็เอา 2 ลงมานะคะ 2 คูณกับลบ 5 ก็กลายเป็นลบ 10 ใช่ไหมคะ แล้วก็ x ก็เหลือ x กำลัง 1 เนาะ เสร็จแล้วก็บวกกับ diff x ก็ได้ 1 นะคะ ทีนี้ก็บวกกับ2 root x diff ด้วยเท่าไหร่เอ่ย2 root x root x คือ x กำลัง1ส่วน2ใช่ไหมคะ ถ้าเกิดว่าเรา diff มันเนี่ย ก็กลายเป็น1ส่วน2ตบลงมานะคะ แล้วก็กำลังจาก1ส่วน2เนี่ยจะต้องลดลงไป 1 ก็เหลือลบ1ส่วน2ใช่ไหมคะ ซึ่ง x กำลังลบ1ส่วน2เนี่ยก็คือ1ส่วน root x นั่นเองเนาะ ก็กลายเป็น 2 2 ตัวเดิมนะคะ แล้วก็ส่วนด้วย diff root x ก็ได้1ส่วน2 root x นะคะ 2 ตัวนี้คือ 2 ตัวเดิมนะคะ แล้วก็ diff root x ก็ได้1ส่วน2 root x เนาะ 2 ตัวเดิมเพราะว่าค่าคงที่เนี่ยมันดึงออกนอก diff อยู่แล้วไม่มีผลอะไร 2 ก็ 2 เหมือนเดิม โอเคไหม แล้วก็ลบกับ diff ตัวนี้ค่ะ diff ลบ1ส่วน root x diff ยังไง ถ้าเกิดว่าเป็นลบ1ส่วน root x เนี่ย ลบ1ส่วน root x ลบ1ส่วน root x ตัวนี้ มันก็คืออะไร เรามองเป็นกำลังก็ได้ x กำลังลบเท่าไหร่คะ ลบ1ส่วน2ใช่ไหม ฉะนั้นเนี่ยถ้าเรา diff มัน ก็คือการตบลบ1ส่วน2ลงมา ลบเจอกับลบ1ส่วน2นะคะ ก็เป็นบวกเนาะ แล้วก็ x เนี่ยกำลังต้องลดลง1จากลบ1ส่วน2ก็กลายเป็นลดลง1ค่ะ ลบ3ส่วน2ถูกไหม ซึ่งก็กลายเป็นเท่าไหร่ ลบจะลบเป็นบวก1ส่วน2นะคะ แล้วก็ ไอ้เจ้า x กำลังลบ3ส่วน2เนี่ย มันก็คือ1ส่วน x กำลัง3ส่วน2ใช่ไหมคะ ซึ่ง x กำลัง3ส่วน2ก็คือใคร รากที่2 2ตัวนี้คือรากที่2ของ x กำลัง3นะคะตัวนี้2ตัวนี้กลายมาเป็นรากที่2แล้วก็กำลัง3ตัวนี้กลายมาเป็นกำลัง3ของ x ดังนั้นเนี่ยเราดิฟแล้วเราจะได้อะไร1ส่วน เป็น1ส่วน2นะคะบวกกับ1ส่วน2แล้วก็รากที่2ของ x กำลัง3นะเราดิฟลบ1ส่วนลบ x ตรงนี้ได้ออกมาเป็นตัวนี้นะ เอามาใส่ตัวนี้นะคะก็เป็นอันเรียบร้อย นี่ข้อที่6นะ ก็ข้อที่7นะคะอันนี้ไม่ต้องสนใจนะคือพี่รู้สึกว่าพี่เขียนยุ่งไปอะไรอย่างเงี้ยพี่รู้สึกว่าอัดใหม่ดีกว่านะคะก็อันนี้นะ s ของเราใช่ไหมคะเป็น2ก้อนนี้คูณกันเนาะเราก็ต้องทำการคูณกระจายเข้าไปก่อนใช่ไหมคะเพื่อที่จะได้ดิฟให้มันง่ายขึ้นถ้าเราดิฟเลยเนี่ยโอ้โห ก้อนใหญ่ยาวนะคะเรามาคูณกระจายเข้าไปก่อนเนาะก็ทีละ เอาสมมติว่าเอา t เนี่ยคูณเข้าไปนะ t คูณแจกเข้าไปแจกเข้าไปแจกเข้าไปนะคะก็เป็น 4t กำลัง3บวกกับ t กำลัง2นะคะลบ t แล้วก็เอา2เนี่ยแจกไปเนาะเป็น 8t นะคะ2 2นะแจกกันมาก็เป็นบวก 8t กำลัง2แจกมาที่นี่บวก 2t แล้วก็ลบ2นะคูณกระจายปกตินะคะก็เป็น 4t กำลัง3อันนี้บวก 9t กำลัง2ใช่ไหม แล้วก็บวก ลบ t บวก 2t ก็คือบวก t นะคะแล้วก็ลบ2โอเคอันนี้คือ s ของเรานะคะเห็นเป็นตัวแปร s เป็นตัวแปร t เนี่ยก็เหมือนเดิมอะอย่างที่เหมือนเราทำตัวแปร y ตัวแปร x มันก็แค่ตัวแปรนะอย่างอันเนี้ยเรา diff y เทียบ x นะคะ dy by dx เนี่ยเรา diff y เทียบกับ x ก็คืออย่างนี้นะดังนั้นเนี่ยถ้าอันนี้เป็น ds by dt เรา diff s เทียบกับ t ก็ทำเหมือนเดิมนะคะเอา3ลงมา3ตกลงมาคูณกับ4เป็น12นะคะ t กำลังจาก3เหลือกำลัง2นะคะ2ตกลงคูณกับ9เป็น18 t ก็เหลือกำลัง1นะคะบวก t ก็คือ diff ได้1โอเคไหมดังนั้นเราจะ diff ได้เท่านี้เนาะ ข้อ8ค่ะ y เท่ากับ x กำลัง3บวก2ส่วน x นะคะตัวนี้เนี่ยก็เราสามารถ diff ถ้าเกิดว่าเราจะมองเนาะอาจจะ diff ผลหารก็ได้นะแต่เราอาจจะแบบกระจาย x ตรงนี้ออกก่อนก็ได้ก็คือ x กำลัง3ส่วน x ใช่ไหมแล้วก็บวกกับ2ส่วน x ใช่ไหมคะ ก็ให้มันเป็น y กำลัง2บวกกับ2ส่วน x ก็คือ2คูณกับ x กำลังลบ1เราก็จัดรูปเป็นอย่างนี้ก่อนก็ได้นะคะเราจะได้ diff ง่ายขึ้นใช่ไหมคะดังนั้นเนี่ย diff dy by dx diff x diff y เทียบ x ของเราก็ตบ2ลงมานะคะ 2x แล้วก็ลบ1มาคูณกับ2ก็เป็นลบ2 x ก็กำลังลบ2นะคะหรือถ้าเราจะเขียนสวยๆก็เป็น 2x ลบ2ส่วนด้วย x กำลัง2แบบนี้นั่นเอง โอเคข้อที่9นะคะ y เท่ากับ3ส่วนด้วย 3x กำลัง2บวก1โอเค ตัวนี้นะคะ เนื่องจากว่ามันไม่สามารถแยกแบบนี้ได้อย่างข้อที่8เนี่ยเราแยกเป็นส่วน x ส่วน x ได้นะคะแต่ว่าข้อนี้เนี่ยมันแยกไม่ได้ถูกไหมลูกดังนั้นเนี่ยเราต้องใช้การดิฟผลหารนะคะจำการดิฟผลหารได้ไหมพี่บอกว่าไง ล่างดิฟบนลบบนดิฟล่างส่วนล่างกำลังสองนะคะทีนี้เราต้องมาใช้สูตรละนะคะต้องดิฟผลหารนะไม่สามารถ ทำเป็นอย่างนี้ได้ก็เป็น dy by dx นะคะ ล่างดิฟบนมาล่างก็คือตัวนี้ ดิฟบนดิฟ3ดิฟ3เนี่ยได้อะไรได้0ล่างดิฟบนลบบนดิฟล่างบนก็คือ3ดิฟล่างก็คือดิฟตัวนี้ค่ะ ดิฟของ 3x กำลัง2บวก1 2ตกลงมาคูณ3เป็น 6x นะคะแล้วก็บวก1ก็คือดิฟได้0นะก็เป็นเท่านี้ ส่วนด้วยล่างกำลัง2ก็คือเจ้า 3x กำลัง2บวก1ตัวนี้ยกกำลัง2นะคะล่างดิฟบนลบบนดิฟล่างส่วนล่างกำลัง2โอเคตอนนี้ก้อนนี้กลายเป็น0หายไปนะคะอันนี้ก็เหลือลบ 18x นะคะลบ 18x แล้วก็ส่วนด้วยก้อนนี้นะคะ 3x กำลัง2บวก1ทั้งหมดกำลัง2นี่ค่ะ โอเคข้อที่10นะคะ s เท่ากับ t คูณกับตัวนี้นะเราก็เอา t เนี่ยคูณเข้าไปก่อนใช่ไหมคะจะได้ ดิฟได้เนาะก่อนที่จะดิฟนะคะเอา t แจกเข้าไปเป็น 12t แล้วก็ลบกับ t ส่วน t กำลัง2ก็คืออะไร ก็คือ1ส่วน t ถูกไหมคะ โอเคทีนี้เราก็มาดิฟตัวนี้กัน ds by dt นะคะก็คือดิฟ 12t ได้12ถูกไหมดิฟลบ1ส่วน t ได้อะไร ดิฟลบ1ส่วน t มันก็คือ t กำลังลบ1จริงป่ะ ฉะนั้นลบ1มาคูณกับลบลบเจอลบ เนี่ยลบเจอลบกลายเป็นบวกนะ ลบมาเป็นลบ t กำลังลบ2คือลบอันนี้ลบตัวเดิมนะคะแล้วก็ลบตัวนี้คือการตกลงมาแล้วก็ t กำลังลดลง1ก็เป็นกำลังลบ2นะคะดังนั้นเราได้12บวกกับ1ส่วน t กำลัง2นั่นเองโอเคไหมลบเจอลบก็กลายเป็นบวกบวก1ส่วน t กำลัง2ข้อที่11 s เท่ากับ 5t กำลัง6บวก t ลบ3นะคะส่วนด้วย root t ตัวนี้ทำไงดีคะ ตัวนี้เนี่ยเราสามารถที่จะ แจกตัวนี้ได้ใช่ไหม เรียกว่ายังไงดี root t เนี่ยคือ t กำลัง1ส่วน2ก่อนอื่น root t เนี่ยคือ t กำลัง1ส่วน2ถูกไหมคะ ก็เป็น 5t กำลัง6หารด้วย t กำลัง1ส่วน2อะค่ะ บวกกับ t หารด้วย t กำลัง1ส่วน2นะคะแล้วก็ลบ3ส่วนด้วย t กำลัง1ส่วน2แยกออกมาเป็นแบบนี้ถูกไหม นะคะดังนั้นเนี่ย เราก็เอา6ลบ1ส่วน2ก็เหลือ t กำลังเท่าไหร่ เป็น 5t กำลังเท่าไหร่6ลบ1ส่วน2นะคะ11ส่วน2นะ แล้วก็บวกกับ t กำลัง1นะคะ หารด้วย t กำลัง1ส่วน2ก็คือ t กำลัง1ส่วน2นะ แล้วก็ลบกับ3 t กำลังลบ1ส่วน2จริงไหมทีนี้เรามาดิฟกัน ดังนั้น ds by dt ก็กลายเป็นเท่าไหร่ เอา11ส่วน2ตกลงมาคูณกับ5ก็กลายเป็น55ส่วน2 t กำลังเท่าไหร่คะ11ส่วน2ลบ1 9ส่วน2นะคะ แล้วก็บวกกับ1ส่วน2ตกลงมานะคะ t กำลังลบ1ส่วน2ก็คือ1ส่วน t กำลัง1ส่วน2ก็คือ1ส่วน root t นะ แล้วก็ลบกับลบ1ส่วน2ตกลงมาก็กลายเป็นบวก3ส่วน2นะคะ แล้วก็ t กำลังลบ1ส่วน2ลบไปอีก1ส่วน2ลบ3ส่วน2นะคะ ดังนั้นถ้าเขียนให้สวยๆเนาะก็55 t อันนี้55ส่วน2 t กำลัง9ส่วน2มันก็คือ t กำลัง4แล้วก็ t กำลัง1ส่วน2นะคะ อันนี้คือเขียนให้สวยๆเนาะก็แล้วก็บวกกับ1ส่วน2 root t บวกกับ3ส่วน2 t กำลังลบ3ส่วน2คืออะไร คือ1ส่วน t กำลัง3ส่วน2นะคะ ก็คือ t คูณกับ root t ประมาณนี้นั่นเอง ข้อ 12 นะคะ y ของเราเป็นแบบนี้ทำยังไงกับมันดี จัดรูปก่อนนิดหน่อยเนาะให้มันจะได้ดิฟง่ายๆนะคะ ก็เดี๋ยวเราทำส่วนให้มันเท่ากันนะคะ ก็อันนี้คูณ x ส่วนด้วย x นะคะ ก็คือกลายเป็น x บวก1ส่วนด้วย x กำลัง2ใช่ไหมคะ ตัวนี้คูณอยู่กับ 3x กำลัง3บวก27นะคะ ดังนั้นพอคูณกันแล้วเนี่ย ก็คือเราก็เอาตัวนี้ อุ้ยผิดสีผิดสี เอาตัวนี้นะคะ คูณแจกเข้าไปที่ตรงนี้ คูณแจกเข้าไปปึ๊บปึ๊บนะคะ แล้วก็เดี๋ยวแจกตัวนี้เข้าไป โอเคไหม ก็กลายเป็น 3x กำลัง4บวกกับ 27x บวกกับ 3x กำลัง3บวกกับ 27 เนาะ แล้วก็ส่วนด้วย x กำลัง2ใช่ไหมคะ ก็กลายเป็นเอา 3x กำลัง4หาร x กำลัง2ก็คือ 3x กำลัง2เนาะ แล้วก็ขอมาที่ตัวนี้ 3x กำลัง3หาร x หารด้วย x กำลัง2ก็คือ 3x นะคะ แล้วก็ 27x หารด้วย x กำลัง2ก็คือ 27x กำลังลบ1นะคะ แล้วก็บวกกับ 27x กำลังลบ2โอเคไหม ทีนี้เราก็ดิฟละ เราก็ดิฟง่ายขึ้นแล้ว เราก็ทำการ dy by dx ตรงนี้เลยนะคะ2ตกลงมาก็เป็น 6x นะคะ บวกกับ3นะคะ แล้วก็ลบกับ 27x กำลังลบ2นะ แล้วก็27คูณลบ2ก็เป็นลบ54 x กำลังลบ3นะคะ ฉะนั้นมันก็คือ 6x บวก3ลบ27ส่วนด้วย x กำลัง2แล้วก็ลบ54ส่วนด้วย x กำลัง3ค่ะ ข้อที่ 13 นะคะ ยังอยู่กับ Example5 เรามี y เท่ากับตัวนี้เนาะ เราต้องการที่จะดิฟมันนะคะ ก็ เมื่อมันเป็นอย่างนี้เนาะเดี๋ยวเราทำการ เอา x เนี่ยก็คือมันเป็น 3x บวก2หารด้วย x ใช่ไหมคะเราก็เอาหารมันแยกกันส่วนเนาะเป็น3บวกกับ2ส่วนด้วย x อย่างนี้ใช่ไหมคะแล้วก็คูณอยู่กับ x กำลังลบ5บวก1อย่างนี้ใช่ไหมเสร็จแล้วเราก็คูณกระจายเข้าไปนะคะคูณกระจายเข้าไปก็เป็น 3x กำลังลบ5นะแล้วก็บวก3นะคะ บวกกับตัวนี้ 2x กำลังลบ5กับอันนี้ลบ1เนาะก็เป็น 2x กำลังลบ6ใช่ไหมคะแล้วก็บวกกับ 2x กำลังลบ1นะคะตัวคูณตัวสุดท้ายโอเค ทีนี้เราก็มาดิฟกัน dy by dx ของเราก็เอาลบ5ลงมาคูณกับ3เป็นลบ15นะคะ x กำลัง ลบ6แล้วก็บวกกับ0นะดิฟ3ได้0แล้วก็ ลบ6เนี่ยก็ตบลงมานะคะเป็น10ลบ12 x กำลังลบ7นะแล้วก็ลบ1ก็มาเป็นลบ2 x กำลังลบ2อย่างนี้เนาะโอเคก็ถ้าสมมุติว่าเราจะเขียนกำลังติดลบมันอาจจะไม่สวยนะคะนักเรียนก็อาจจะเอากำลังติดลบเนี่ยย้ายลงไปไว้ข้างล่างเนาะแล้วก็เรียงจากกำลังน้อยสุดขึ้นก่อนนะคะก็เดี๋ยวขอเรียงให้มันสวยๆนิดนึงแล้วกันอ่ะเป็นแบบนี้ ลบกับ12ส่วน x กำลัง7อ่ะเรียบร้อยแต่ถ้าเป็นข้อ14เนี่ยนะคะเราจะต้องทำการดิฟผลหารถูกไหมเราไม่สามารถมาแยกหรืออะไรได้แล้วนะคะเราก็ต้องดิฟไปอย่างนี้แหละดิฟทั้งอย่างนี้แหละนะคะโดยใช้สูตรของดิฟผลหารของเรานั่นเองนะดิฟผลหารบอกว่ายังไงล่างดิฟบนลบบนดิฟล่างส่วนล่างกำลังสองโอเคไหมล่างก็คือตัวนี้ล่างนะคะดิฟบนดิฟ3ก็ได้0นะคะวันหลังเนี่ยเราก็ไม่ต้องเขียนก้อนนี้ก็ได้เนาะเพราะว่าเราเห็นว่าดิฟบนได้0อยู่แล้วนะล่างดิฟบนลบกับบนนะคะดิฟล่างก็คือดิฟ root x บวก2นะคะดิฟ root x ก็ได้1ส่วน2 root x โอเคไหม ได้อย่างนี้นะคะแล้วก็ส่วนด้วยล่างกำลัง2ก็คือ root x บวก2ทั้งหมดยกกำลัง2นะคะก็ตัวนี้เนาะกลายเป็น0หายไปเราก็เหลือ ลบ3พี่ขอเอาตัวนี้นะคะก็เด้งขึ้นมาคูณอยู่กับ ตัวนี้นะคะพอเด้งขึ้นมาคูณแล้วเนี่ยมันก็กลายเป็น2 root x นะแล้วก็คูณอยู่กับ root x บวก2กำลัง2แบบนี้นะคะ ซึ่งถ้าเกิดว่าใครอยากจะแจกเข้าไปนะก็ได้นะคะก็กลายเป็น 2x root x อันนี้คือเราต้องกระจายก่อนนะคะคือนักเรียนไปกระจายเองได้ใช่ไหมตัวนี้นะคะหน้าบวกหลังทั้งหมดกำลังสองนักเรียนก็กระจายแล้วนักเรียนก็แจก2 root x เข้าไปนะคะมันก็ได้ออกมาเป็นตัวนี้นะเผื่อใครอยากจะกระจาย นะคะ